จะเข้าปกแล้วนะ ก่อนอื่นชิ้นส่วนที่จะเข้าปก อันนี้คือ เอ่อบางคนก็เรียกสาบแต่อันนี้จะเรียกว่าซับไหล่ นี่คือเส้นต่อไหล่ใช้ผ้าซับในอะค่ะ ตัด ตัดชิ้นหน้าเนี่ย ธรรมดาถ้าสาบเราจะตัดกว้างออกมาประมาณสองนิ้วสามนิ้วใช่ไหมคะอันนี้ตัดมาถึงหัวไหล่เลยค่ะ สองฝั่งเลยเหมือนเสื้อสูทนะคะแต่ว่าเราจะมีแค่ครึ่งบน มีแค่บ่าหน้าค่ะแล้วก็ตรงนี้ย้อยลงนะ ย้อยลงเพื่อให้ตรงนี้ตกเกณฑ์เฉลียง จะได้ไม่ตึงค่ะ อย่าตัดตรงๆนะ ตัดให้ย้อยลงมาอันนี้ข้างหน้า ทีนี้ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยตัดเว้า ตรงนี้จะเป็นจะเป็นซิปนะคะตรงนี้กลางหลังจะใส่ซิปตรงนี้ตัดให้เว้าขึ้น อันเนี้ยเส้นกลางหลังนะตัดให้เว้าขึ้นอย่างนี้เพื่อให้มันตกเฉลียง จะได้ไม่ตึงค่ะ เราก็นำซับไหล่เนี่ยข้างหน้าข้างหลังมาต่อกันแล้วรีด ทีนี้ หัวผ้าตรงหัวไหล่เนี่ยนะคะ จะเห็นว่า ตัดเฉียง กันหลังค่ะ ถ้าเราไม่ตัดหัวผ้าตรงนี้ออกเนี่ยหัวผ้าตรงมาเลยแบบเนี้ย ถ้าตรงมาเลยเงี้ยเวลาเราเย็บผ่าน มันจะมันจะดึงถ้าเกิดตะเข็บมันตึงเนี่ยมันจะดึงแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเจียนออกไป พอตรงนี้เราเย็บไป ตรงนี้มันจะขยับได้ มันจะเป็นเทคนิคเล็กๆกันนะคะคือมันจะขยับได้ทำให้ตรงเนี้ย ช่วงคอเนี่ย เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยตะเข็บข้างในไม่รั้งนะคะ ก็จะมี ซับไหล่ อันนี้ปกนะคะปกที่เราได้แล้วแล้วเราก็เดินยึดติดกันไปแล้วให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ นี่ที่เรากากบาทอันนี้คือด้านในนะคะ อันนี้คือด้านนอก เราก็นำเสื้อ ที่จริงเนี่ย เราเดินเส้นไว้แล้วไม่ต้องกิ้งออกมาก็ได้แต่อันนี้กิ้งกิ้งกิ้งสีขาวเพื่อที่จะได้มองเห็นภาพชัดๆนะคะ หาตำแหน่งกลางคอ ตัดหัวผ้าให้เล็กค่ะให้เหลือแค่เซนเดียวหรือน้อยกว่าได้ก็ดีนะคะ แล้วทีนี้เราก็นำ มาเช็คคอเริ่มจากกลางหน้ากลางคอนะคะ เพื่อจะหาเส้นบ่า ใส่ซิปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะถ้าใส่ปกก่อนจะใส่ซิปไม่ได้นะคะ ก็นำเนี่ยมาทาบ มาทาบเพื่อที่จะหาว่าบ่าหน้าอยู่ตรงไหน ช่วงต่อบ่าค่ะตกอยู่ตรงไหนเราก็ติ๊กลงไป นะคะ สองข้าง ต้องตัดหัวผ้าออกก่อนนะถ้าไม่ตัดหัวผ้าออกมันจะดึงไม่ไปค่ะ อันนี้กลาง แล้วก็ทำรอยลงไปข้างล่าง อย่างนี้นะคะวิธีเย็บ จะเข้าอย่างนี้แต่ว่าเวลาเข้าเนี่ยเอาปก เอาปกวางข้างล่างค่ะ อันนี้คือด้านนอกนะ อันนี้คือด้านในที่เราช็อกใช่ไหมคะช็อกไว้เนี่ยจะได้ไม่หลง เราก็นำเสื้อเนี่ยมาวาง เย็บอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆไปให้ตะเข็บบ่าตรงกัน เนี่ยให้เส้น ค่อยๆไป นะคะ ค่อยๆไปอย่างนี้ แล้วทีนี้ค่อยเอาแผ่นเนี้ยมาหลบ วิธีเดียวกัน ก็คือต้องให้ปกอยู่ตรงกลางละ แล้วก็เอาแผ่นนี้วางข้างบน อันนี้จะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะเสร็จแล้วเราขีบ ขีบรอบเลยขีบถี่เลยนะแล้วก็กดกันแลบ นะเดี๋ยวไปดูการเย็บกัน เวลาจะเข้าอย่าหลงการหลงก็คือจับปกมาวางก่อน อันนี้ด้านโชว์นะคะก็คือเสร็จแล้วจะต้องออกมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ก็ต้องจับอย่างนี้นะคะ เอาปกวางก่อน แล้วก็ เอาเสื้อ ขอเสื้อวาง โดยที่ ไม่เนานะคะถ้าเนาแล้วจะจับยาก เวลาเย็บไปก็ ยึดทีละจุดค่ะทีนี้เรายึดบ่าก่อน ยึดบ่ากับจุดที่เราเช็คเมื่อกี้นะคะ ให้จุด ตำแหน่งตรงกันนะคะ โดยที่เรามีเส้นเส้นเดินคอไว้อยู่แล้วนะคะ เส้นเดินคอกับเส้นที่เรายึดปกอะค่ะ ก็ให้สองเส้นนี้ตรงกัน ค่อยๆเย็บไป เย็บถึงถึงจุดบ่าก็ยกตีนผีก่อนนะคะ เพื่อที่จะขยับผ้า เพราะว่ามันจะเป็นเส้นโค้ง ทีนี้เราก็เล็งว่า ให้กลาง เย็บไปก็ต้องเล็งไปนะคะ เป็นระยะระยะ ให้กลางเนี่ย ตรงกับกลางปกว่าการดึงผ้าเนี่ยจะต้องดึงขนาดไหน อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อต้องต้องจับขนาดนี้นะ มันจะได้ลงล็อกพอดี ยังไม่ขีบหัวผ้านะคะ เย็บเสร็จแล้ว ถึงจะถึงจะขีบทีเดียวนะคะ เย็บเอาเอาซับในมาหลบด้วยแล้วถึงจะขีบนะคะ พยายามจะเย็บช้าๆจะได้ดูแล้วเข้าใจ ตรงเนี้ย ผ้ามันจะตึง เราต้องดึงเสื้อนิดนึง เพราะว่าตรงช่วงที่ผ่านมามันจะปกเฉลียงใช่ไหมคะ แต่พอกลางคอเนี่ยมันจะมันจะเจอผ้าตรง มันจะดึงไม่ออก เราต้องพยายามดึงผ้านิดนึง จะเย็บปกอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ ที่เราเย็บเดินเส้นครั้งแรกเอาไว้เนี่ยเพื่อให้ปกติดกัน ตรงนี้มันจะได้ไม่หลุดไง อ่ะทีนี้เราก็เช็ค เดินมานิดนึงเราก็เช็คหัวไหล่ว่าไหล่ตรงกันนะ ต้องดึงผ้าหย่อนขนาดไหน อาศัยความชำนาญนิดหน่อยนะ ถ้าคนไม่เคยทำมันก็จะ รู้สึกว่ายาก ก็ต้องลองเอาเศษผ้ามาหัดเย็บกัน ให้มันคล่องมือแล้วค่อยไปลงของจริงนะคะ ตรงนี้เฉียงไม่พอต้องตัด ทีนี้เราก็เช็คคอหลัง คอก็จะออกมาอย่างนี้ อันนี้รอบที่หนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิม ที่เมื่อกี้ เรากิ้งไง กิ้งรอยหัวไหล่ลงมาข้างล่าง เพื่อที่เวลาเราเอาซับใน เอาซับในวางเราก็จะได้เห็นหัวไหล่ เย็บมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้อย่าเพิ่งเดินตัดลงมานะ ตรงนี้เดี๋ยวเดินตัดลงมาที่หลังนะคะ กลางซิป เพราะเดี๋ยวเราจะต้องขีบหัวผ้าก่อนค่ะ ขีบระยะหนึ่งเซน ตรงกลางนี้เราขีบซะก่อน เราขีบโดยที่ โดยไม่โดนปกนะตรงกลางเนี่ยค่ะ เพราะว่าปกเขาแยกออกจากกันอยู่แล้วนะคะ กดกันแลบนะคะ กดฝั่งซับในค่ะ ค่อยๆดัน ตรงนี้แล้วก็จับ ตรงนี้จะเย็บหรือจะสอยก็ได้นะ แล้วแต่